ลาบปลาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ไป จัดเลย นี่ อันนี้ผมสิละลายน้ำครับ พริกลาบครับมื้อนี้ครับ ละลายไปพร้อมกันเลย
ถ้าตัดมันอย่างนั้นมันก็ไอ้นี่หน่อยนะ
ชูรส ย่านบ่เผ็ดก็พริกป่น เกลือครับ ลาบบ้านเฮาสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาครับ พอเดี๋ยวมันสิเค็ม ละลายน้ำครับพี่น้องครับ
พวกไก่แป้งล้วนแบบ
นี่ใส่แป้งบางๆ
เฮ้ย เหนียวก่อน
น่องไก่ทอด
ห้ามต้มปลาครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวใส่บักพริกไว้
ก็มีอะไร
เดี๋ยว พาไปตรงไหน
ครับ เหนียวๆ
วันนี้ถ้าใส่นี่คนไทยได้ครับ โล่งโล่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าแต่มันดูเยอะขึ้น เฮ้ย มันดูเยอะขึ้น
ไปเฮ็ดตามได้เด้อครับเด้อ พี่น้องครับ อันนี้สูตรทางเหนือครับ แต่ว่า
เก็บของมัน
คนอีสานเป็นคนเฮ็ด ได้เลย เดี๋ยวซิมกัน
เน็ตมันไม่ดีอ่ะ รักมือ
แซ่บขนาดอ่ะ ทางแล้วครับ
เด็กเล่นบางทีก็หัวเสียยิงหมดแล้วไม่ตายอ่ะ
เอ้า
บ่ผิดปานใดวะ
กูบ่น่าตบยุงเลย
โอเคครับ พี่น้องครับ จวดเท่าบาดเนี่ย คนๆ ครับ คนๆ ครับ ใส่ผักไปเลย เอาบาดนี่คน
ข้าว
ส่งข้าวรอ
ตักข้าวรอเลย เสร็จแล้ว
อันนี้เราไปกินกับน้ำจิ้มสุกี้เอาด้วย
ลองทำอะไร กล่องมาทำ
หอมหอม หอมหอม เดี๋ยวอยู่
ไปไปเฮา เฮ็ดเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ ลาบปลาครับ สูตรเหนือคนอีสานเฮ็ดครับ
ถ้ามันไม่แตก
ชิมครับ
เดี๋ยวขึ้นมา
ไป